สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับครัวตามกมลวันนี้ปุ้ยจะมาสอนทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ แต่พิเศษใส่กุ้งลงไปด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้จะบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงให้เส้นกรอบ แล้วก็มีกลิ่นหอมไหม้กระทะอ่อนๆ ลองมาดูกันค่ะว่าทำยังไง ก่อนจะไปดูวิธีทำอาหารของวันนี้กัน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปุ้ยนะคะ ขั้นตอนแรกจุดไฟนะคะตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อนค่ะ พอเดี๋ยวเริ่มร้อนแล้วเราจะเอาเนื้อสัตว์ของเราลงไปทำให้สุกก่อนนะคะ วันนี้ใช้เนื้อไก่กับเนื้อกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดทอดให้สุกก่อนนะคะ เนื้อไก่อย่าหั่นหนามากนะคะ หั่นแผ่ให้มันเป็นชิ้นบางๆก็จะสุกง่ายค่ะ วันนี้เราอยากได้คั่วไก่ที่เส้นกรอบๆหน่อย เดี๋ยวปุ้ยจะบอกเคล็ดลับค่ะ การผัดอาหารสไตล์จีนนี่ส่วนมากจะใช้กระทะเราใช้ไฟแรงผัดนะคะ อาหารถึงจะหอม พอเนื้อสัตว์สุกแล้วนะคะ เราจะพักไปกองข้างๆอย่างนี้ค่ะ สังเกตวันนี้ปุ้ยจะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะปุ้ยอยากได้เส้นที่กรอบ ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวสำหรับผัดลงไปค่ะ ทอดเส้นให้กรอบค่ะ เอียงกระทะให้น้ำมันมาทั่วเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ให้เวลาเขานิดนึงค่ะ ระหว่างนี้เราสามารถปรุงรสไปก่อนได้ค่ะ เราปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงาเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยค่ะ ใส่เยอะได้นะคะ สำหรับเด็กจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายซีอิ๊วดำนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มีสีสันค่ะ วันนี้ปุ้ยจะไม่ใส่ตังฉ่ายนะคะ เพราะว่าปุ้ยไม่ค่อยชอบทาน บางคนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จะใส่ตังฉ่ายค่ะ ปุ้ยจะใส่ไข่ลงไปค่ะ 2ฟอง คนให้เข้ากันนะคะ ตีให้เข้ากันให้เริ่มสุกค่ะ จนเป็นก้อน ไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มเป็นริมเป็นก้อนแล้ว เราจะไม่ผัดเข้าไปกับเส้นทีเดียวเลยไข่จะทำให้เส้นคาวค่ะพอเริ่มสุกแล้วเราก็ผัดเข้ากับเส้นด้วยกันค่ะ เวลาผัดอาหารนะคะให้ผัดเป็นวงกลมค่ะ เราจะแบบไม่ตัดเส้นลงตรงกลางแล้วทำให้เส้นขาดนะคะ เราอยากได้เส้นกรอบวันนี้เราใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะค่ะแล้วเราต้องให้เวลาเขาหน่อยให้น้ำมันทอดเส้นไปให้กรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมไหม้เล็กๆค่ะ ตอนนี้สังเกตได้ว่ามันจะเริ่มแห้งแล้วนะคะดูไม่มันแล้วเร่งไฟแรงๆค่ะแล้วกับข้าวเราจะแห้งขึ้น ตอนนี้ใกล้เสร็จค่ะขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะใส่ผักโรยคือต้นหอมผักชีซอยนะคะแต่เราจะยังไม่รีบใส่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวผักเราจะเหี่ยวจะได้ยินเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะนั่นคือเสียงน้ำมันเริ่มแห้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วของเราเริ่มกรอบนะคะแล้วก็แห้งได้ที่แล้วค่ะ ปุ้ยจะใส่ต้นหอมผักชีที่ปุ้ยซอยเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปค่ะ และผัดเร็วๆค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะปิดไฟค่ะจัดเสิร์ฟใส่จาน จัดลงจานกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่โฮมเมดของเราหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นเด็กๆทานจะไม่ใส่พริกไทยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใคร คุมน้ำหนักอยู่ลดความอ้วนจะไม่ใส่น้ำมันเยอะก็ได้ค่ะใช้ได้เหมือนกันเมนูนี้จะหอมเคล็ดลับอยู่ที่น้ำมันงาด้วยค่ะ จะใส่กุ้งของเราลงไป ตกแต่งด้วยมะนาว1ชิ้นนะคะ ถ้ามีผักสลัดหรือผักกาดหอมทานด้วยก็จะอร่อยค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วย ผักโรยของเราก็คือผักชีกับต้นหอมซอยนะคะโรยพริกไทยเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นยังไงกันบ้างไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะอยากให้ลองทำตามกันดูนะคะใครมีคำถามสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ทำเมนูอะไรใหม่ๆสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจปุ้ยกด subscribe ช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปุ้ยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย